สวัสดีครับ วันนี้ก็ เป็นคลิปแรก ที่ถ่ายที่บ้านหลังใหม่ก็จะเห็น ฉากหลังเป็นกำแพงขาวๆ แปลกตาไปจากเดิม บ้าน หลังใหม่เนี่ยก็เป็นบ้าน รีโนเวทครับเป็นทาวน์เฮาส์ ก็ ถ้าเป็นแบบโบราณเขาก็เรียกว่าห้องแถวนั่นแหละครับ แต่สมัยใหม่เขาก็จะต้องเรียกเป็นภาษาปากีสให้มันดู หรูหราขึ้นมาว่าเป็นทาวน์เฮาส์เป็นทาวน์โฮมเป็นอะไรให้มันชื่อมันเป็นภาษาปากีสนะครับ ให้มันนั่นแหละมันจะดูเท่ขึ้นมานิดนึงแต่จริงๆมันก็คือห้องแถว เออแต่ถ้ามันมีสองชั้นก็อาจจะเป็นตึกแถวก็ได้ก็เหมือนอาคารพาณิชย์นะครับจริงๆมันก็คือตึกแถวนั่นแหละก็เขาก็เรียกกันตึกแถวขายตึกแถวอะไรแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็ ลูกสาวครับ เป็นคนซื้อ ใช้ชื่อเป็นคนซื้อ อายุเพิ่งจะยี่สิบห้าเองครับ ก็จริงๆก็ไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆของผมหรอกครับเป็น ลูกของคุณเมียผม แต่ว่า มันก็ มีความ อะไรล่ะ มีเรื่องที่มัน ทำให้ผม เอ็นดูเป็นพิเศษ มันก็แปลกครับ คือเรื่องแปลกๆมันก็มีหรือเราอาจจะคิดไปเอง แล้วมันก็เลยแปลกก็ไม่ทราบนะครับ ก็อย่างที่ผมมักจะเล่าเสมอล่ะว่า เมื่อคราวสงครามเก้าทัพเนี่ย บรรพบุรุษผมท่านหนึ่งก็ไปรบ ที่ลาดยา จังหวัดกาญจนบุรี ตัวผมเนี่ยก็แปลกครับ ผมก็ผ่านไปแถวลาดยา เห็นศาล ศาลหนึ่ง ผมก็เห็นชื่อมันแล้วผมก็ขัดใจ ไม่ชอบ ไม่ต้องมีใครบอกอะไรเลยแค่เห็นก็ไม่ชอบ มันอยู่ตั้งอยู่หน้าค่ายทหารครับ ผมก็สงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมเราถึงไม่ชอบ ทั้งที่เขาบอกว่าเป็น นักรบเป็นหัวหมูทะลวงฟันบ้าบออะไรของเขาน่ะ ว่ากล้าหาญเก่งกาจอะไรแต่ผมไม่ชอบ ไม่ชอบชื่อนี้ไม่ชอบคนคนนี้ ต่อมาก็เลยมาศึกษาประวัติศาสตร์ว่าเอ๊ะมันไอ้คนคนนี้มันคือใครทำไมเราถึงจะต้องไม่ชอบมัน ก็ปรากฏว่าไอ้คนคนนี้ มันเป็น หัวหมู่ หัวหมู่ก็ประมาณ ประมาณในสิบอะไรประมาณนี้อาจจะคิดสมัยนี้ก็ประมาณก็ประมาณผู้หมู่นั่นแหละก็ประมาณ ก็ประมาณในสิบนั่นแหละประมาณผู้หมู่นะครับ มัน มันทรยศ กับ กรุงเทพ ไปเข้ากับไอ้พม่า แล้วก็หลอกล่อลวง ทำกล ไปเข้ากับพม่าทำให้ เจ้าพญามหาโยธาเนี่ยเสียทีพม่า เจ้าพญามหาโยธาท่านก็ บาดเจ็บแล้วก็ แต่ก็ยังเอาตัวรอดไปได้นะครับก็เสียทีก็เสียการเสียงานนะ ก็เอาตัวรอดไปได้ ไปถึง บ้านเก่า บ้านเก่าเนี่ย บ้านเก่าเนี่ยมันก็เป็นตำบลเหรอเออคงเป็นตำบลนะเนาะ อยู่แถวก็อยู่แถวนั้นแหละอยู่แถวลาดย่าอะไรแถวนั้นแหละก็จริงๆถ้าสมัยนี้ก็คงบอกว่าไม่ไม่ใกล้กันนะแต่สมัยก่อนเขาก็เดินถึงกันได้นะครับคนสมัยก่อนมันเดินเก่ง ทีนี้เขาก็ เจ้าพญามหาโยธาก็เดินกระงอกกระแงกหนี หนีตายอ่ะ บาดเจ็บด้วย ไปถึงบ้านเก่า ไปเจอเด็กเลี้ยงควายครับ เลี้ยงควายหรือเลี้ยงวัวก็อะไรประมาณนี้แหละเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอะไรสักอย่างนึงอ่ะประมาณทำนาเนี่ยแหละครับ ช่วยเอาไว้ ก็ช่วยรักษาพยาบาลนะนะ แล้วก็จนได้กลับมาคุมทัพอีกทีหนึ่ง ก็เลย สั่งให้ไอ้ขุนไอ้ขุนเปรตเนี่ยไอ้ขุนรัตนาวุธเนี่ย จะแก้ตัวเนี่ยนะก็ ถ้าจะไม่ให้ตายทั้งโคตรอ่ะข้อหาทรยศเนี่ยก็ต้อง ตัวเองก็ต้องไปรับศึกพม่าจนตาย มีปรากฏในประวัติศาสตร์ครับ เรื่องนี้ผมไม่ได้คิดเอง ผมก็อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองทำไมเราถึงเกลียดไอ้คนคนนี้ทั้งที่ไม่เคยรู้จักไม่เคยได้ยินไม่เคยสนใจอะไรกับมันเลยเห็นปั๊บเกลียดเลยอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง ก็สุดท้ายมันก็ตายครับ ก็คือแทนที่ว่าจะประหารก็ประหารทิ้งก็เสียเปล่าครับก็ให้มันไปลบซะให้ตายก็ยังได้ประโยชน์อะไรซะมากกว่าเออ บรรพบุรุษผมก็ฉลาดอย่างเงี้ยแหละครับ คนเราเนี่ยหรือสิ่งมีชีวิตใดๆเนี่ย ความรู้ความจดจำเนี่ย มันถ่ายทอดมา ใน สายเลือดครับใน ดี เอ็น เอ ใน ในอะไรก็ไม่รู้ล่ะในในเลือดเนี่ยแหละคนสมัยก่อนเขาก็บอกว่าถ่ายมาในเลือดเนี่ยแหละถ่ายทอดกันมาตามสายเลือดเนี่ยแหละ นั่นแหละผมก็เลยเกลียดมันทั้งที่ผมไม่เคยรู้จักมันเพราะว่าในเลือดผมอ่ะมันมีข้อมูลอันเนี้ย ถ่ายทอดมาว่าเราจะต้องเกลียดไอ้คนคนนี้มันเคยทรยศมันทรยศ กรุงเทพมันทรยศ บรรพบุรุษเรา มัน มันเป็นไอ้พวกคนไม่ดี เออแล้วคราวนี้ เด็กเลี้ยงควายเนี่ย เป็นเด็กผู้หญิงครับ ก็ ก็ไม่ปรากฏชื่อไม่ปรากฏอะไรหรอกครับ ก็ประมาณว่า พอ เสร็จศึกก็ เจ้าพระยามหาโยธาก็ไปรับตัวมาเลี้ยงดูอุ้มชู ประมาณนี้แหละครับก็แต่ก็ไม่ปรากฏชื่อไม่ปรากฏอะไรนะ ก็เนี่ยแหละครับ เรื่องมันก็แปลก คือ เจ้าลูกสาวคนที่ซื้อบ้านเนี่ยแหละครับให้ผมอยู่เนี่ยให้ผมได้พักอาศัยเนี่ย เป็นคนบ้านเก่าครับ เออ คนเรานะมันมันจะต้องใช้หนี้เวรหนี้กรรมกัน ครั้งหนึ่งก็เคยช่วยผมผมช่วยเขา นี่ก็มาช่วยผมก็จะต้องอุ่นอุ้มชูอุดหนุนกันไป ช่วยกันไป เนื่องจากว่า ตระกูลผมเนี่ย คือบรรพบุรุษผมเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะฝั่งไหนพ่อแม่ปู่ย่าตายายทวดเทียดอะไรเนี่ย เป็นนักรบครับ ก็สมัยโบราณก็เป็นนักรบกันทั้งนั้นแหละครับเพราะว่าตาม ตามกฎหมายแล้วตามกฎแล้วอ่ะถ้ามีสงครามมีศึกมาเนี่ยข้าราชการสัญญาบัตรทุกคนจะต้องไปรบ ก็บ้านผมเป็นข้าราชการสัญญาบัตรกันหมดก็ต้องไปรบ ข้าราชการสัญญาบัตรสมัยก่อนก็จะมี ตั้งแต่หลวง หลวงขึ้นไปเนี่ยคือเป็นชั้นสัญญาบัตรละ หลวงแล้วก็ พระพญาเจ้าพญา สมเด็จเจ้าพญา ก็จะต้องไปรบเนี่ยแหละครับก็ดังนั้นบ้านผมก็ไปรบกันมาทั้งนั้นแหละ ที่มีชื่อเสียงก็อย่างที่บอกเนี่ยแหละครับอย่างเจ้าพญามหาโยธาอย่างนี้ หรือ พญาไกรโกษาอย่างนี้ก็จะมีชื่อเสียง พญาโชดึกราชเศรษฐีซึ่งจริงๆแล้วเป็นเจ้ากรมท่าซ้ายซึ่งดูไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับการรบก็ยังอุตส่าห์มีชื่อเสียงทางด้านการรบ คือมีการสร้างป้อมก็คงเก่งทางด้านการสร้างป้อมสร้างอะไรนะครับก็เลยไปสร้างป้อมก็จะเห็นว่ามีป้อมพญาโชดึกป้อมโชดึกอะไรเนี่ยกระจายอยู่ตามที่ ริมอะไรอะ ตามอ่าวไทยอะครับ ก็มีมีพอสมควร การจะเป็นนักรบเนี่ยนะครับ สมัยก่อนเนี่ย สิ่งที่ห้ามเด็ดขาดเลยก็คือ การ พูดจาทำลายขวัญ เหนื่อยหิวร้อนไกลไม่ไหวทำไม่ได้ใครพูดขึ้นมานะครับสมัยก่อนนี่เขาจับตัดหัวครับ พูดไม่ได้ สมมติว่า จะไปรบกันอย่างเงี้ย ใครเกิดบอกว่าโอ้ย ไกลจังอ๋อไกลเหรอไกลก็ไม่ต้องเดินตาย เหนื่อยจังอ๋อเหนื่อยเหรอเหนื่อยก็ไม่ต้องไม่ต้องเดินทำอะไรแล้วตายตายไปเลย เขาจะฆ่าทิ้งครับเพราะว่ามันทำลายขวัญเดี๋ยวพูดกันมากๆมันจะพานไม่ได้รบกัน ก็ อันนี้ก็ถ่ายทอดมาใน ในสายเลือดผมก็ผมก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะพูดนะครับไอ้เหนื่อยหิวร้อนไกลไม่ไหวทำไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยคือทำก็ทำอะไรไปเลย อันนี้มันก็แปลกครับ ไอ้เจ้าลูกสาวเนี่ย มันก็ไม่เคยพูดเหมือนกันครับ เออ ผมไม่เคยได้ยินเลยนะครับเมื่อเช้าก็ ผมตื่นเช้าก็ไม่เช้าแล้วครับคุณเมียกับลูกสาวตื่นก่อน ผมตื่นลงมา ประมาณหกโมง หกโมงยี่สิบ หกโมงยี่สิบกว่าเกือบเอาหกโมงครึ่งแล้วกันอ่ะ คุณเมียก็บอกว่าไอ้เจ้าลูกสาวเนี่ยซึ่งจะต้องเดินทางไปทำงานเนี่ยเดินทางไปถึงท่าเรือแล้วนะ เออเขาเดินออกไปเองอะไรออกไปเอง จากหมู่บ้านนะครับเมื่อก่อนก็จะต้องขับรถไปส่งเดี๋ยวนี้เขาก็จะเดินออกไปเอง พอมาอยู่บ้านใหม่เนี่ยเขาเดินออกไปเองได้เขาก็เดินออกไปเอง แล้ว มันก็ต้องยอมรับนะครับ ว่าไอการเดินทางที่บ้านใหม่เนี่ยมันก็ไกลกว่าบ้านเก่า ไม่ใช่บ้านเก่าบ้านเขานะบ้านเก่าบ้านเก่าหมายถึงบ้านบ้านที่เพิ่งย้ายมาเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ตำบลบ้านเก่านะมันไกลกว่าบ้านบ้านที่อยู่เดิมเอออย่างนี้ดีกว่า แต่ไอ้เจ้าลูกสาวก็ไม่เคยบ่นสักคำเลยครับ แล้วบ้านใหม่นี่นะครับ แม่ง ตอนกลางคืนครับมันร้อนครับมันไม่มีแอร์ ทำไมไม่มีแอร์ก็เพราะยังไม่มีตังค์ติดแอร์ครับ ตังค์ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าเหลืออยู่สองสามพัน ก็ยังไม่มีตังค์ติดแอร์ครับ แต่ไอ้เจ้าลูกสาวก็ไม่เคยบ่นเลยครับว่าร้อน ทั้งทั้งที่จริงมันก็ร้อนนะครับก็เมื่อคืนผมก็ ลองวัดวัดดูมันก็สามสิบห้าครับ ก็ร้อนนะครับแต่มันก็ไม่บ่นครับ แม้แต่หิวอะครับซึ่งเจ้าลูกก็ไม่เคยบ่นหิวครับ ทั้งที่เป็นคนที่กินมากครับ กินจนตอนนี้หนักมากแล้วด้วย ตอนแรกนะครับที่เจอเนี่ย เป็นเด็กมัธยมครับ ตัวเล็กนิดเดียวเองครับอยู่ไปอยู่มาตัวใหญ่มากเลยครับ <coughs> กินมาก ก็เป็นคนชอบกินนะครับแต่ ไม่เคยได้ยินเลยครับว่าหิวหิวหิว อะไรเลยเออ ก็เนี่ยแหละครับแล้วก็เป็นเรื่องแปลกก็คือคนเราเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้ร่วมสายโลหิตกันมาแต่มันอาจจะมีอะไรที่ เหมือนกันก็ได้ จะว่าแปลกก็คงไม่แปลกหรอกครับเพราะว่า ถ้างั้นมันก็คงไม่มีการรับบุตรบุญธรรม ซึ่งมีกันในทุกชาติทุกภาษา มีกันมานมนานอยู่แล้ว ก็คือเผอิญมันเกิดอาจจะเหมือนกันก็เลยเออ ถูกคอกันก็เลยเออรับเป็นบุตรบุญธรรมหรืออะไรประมาณอย่างนี้ฝรั่งก็มีแขกก็มีเจ๊กก็มีไทยก็มีอะไรก็มีก็มีกันหมดนะครับเมื่อมันก็แปลกเนาะ ก็ไม่แปลกอ่ะหรือแปลก ผมก็ก็สรุปว่ามันเป็นเรื่องเออมันเป็นเรื่องประมาณอย่างเงี้ยว่าเออเนี่ยแหละมันก็ถึงมีการรับบุตรบุญธรรมได้เพราะว่า มันมันเกิดแบบว่าอ่ะ มันมีความเหมือนกันไง คนเราเนี่ยมันก็จะชมชอบคนที่เหมือนกันนิยมคนที่เหมือนกัน คล้ายๆกันหรืออะไรคือ ถ้ามันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย มันก็จะขัดใจอะครับ ก็เมื่อวานฟัง ฟัง เรื่อง เรื่องตั๋งโต๊ะ ตั๋งโต๊ะเนี่ย ไม่ชอบไม่ชอบหองจูเปียนหรือหองจูเหียบอะไรกันเนี่ยล่ะเพราะว่า หองจูไอ เอาเป็นว่าไม่ชอบฮ่องเต้อะเพราะว่าฮ่องเต้เนี่ยตอนนั้นฮ่องเต้ยังเป็นเด็กอะไม่ชอบฮ่องเต้คนนี้เพราะว่าฮ่องเต้คนนี้มันดูอ่อนแอแต่ชอบน้องของฮ่องเต้ก็เลยจับฮ่องเต้เนี่ย ฆ่าทิ้งแล้วก็ปลดออกก็ปลดออกแล้วก็ฆ่าทิ้งหรืออะไรเนี่ย แล้วก็เอาคนน้องขึ้นมาเป็นฮ่องเต้แทน เพราะว่าชอบคนน้องเพราะว่าคนน้องเนี่ย เป็นคนแบบคล้ายๆตัวคือกล้าหาญน่ะ สั่งการชะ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 ไม่กลัวใครอะไรอย่างเงี้ย เออคนเรามันจะนิยมชมชอบอะไรที่คล้ายๆกันครับคนที่คล้ายๆกันเหมือนเหมือนกัน แล้วไอ้เจ้าลูกสาวนี่นะครับ มันก็มีบางอย่างที่ไม่คล้ายหรอกครับคนเรามันจะเหมือนกันหมดมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วครับผมก็ไม่เหมือนพ่อแม่ผมซะทีเดียวก็แน่แหละครับถ้าเหมือนกันหมดมันก็จำกันไม่ได้มันก็หน้าเหมือนกันหมดมันไม่เหมือนกันครับ ไอ้เจ้าลูกสาวนี่มันเป็นคนที่ ขยันเรียนครับซึ่งต่างจากผมอันนี้ต่างจากผมมากๆเลย แปลกมากครับผมเป็นคนที่ไม่ขยันเรียนไม่ค่อยไม่ค่อยเอาฐานเรื่องเรียน ให้เรียนก็เรียนเรียนแม่งไปแต่ไอ้เจ้าลูกสาวนี่มันจริงจังมากครับปริญญาโทนะครับ ที่จุฬาครับ มันเก็บเงินเรียนเองครับค่าเทอมโคตรแพงเลยครับแต่มันเก็บเงินเรียนเองครับ ให้ผมเก็บนี่ผมก็คงจะคิดเหมือนกันครับเพราะชีวิตผมว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเหลวไหลก็เลยลำบากยากจนอยู่อย่างเงี้ยครับ เออมันก็แปลกนะครับ แปลกไหม ก็ก็ไม่แปลกหรอกครับคนเรามันก็ต้องมีความคล้ายกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างเอาละครับคุณเมียบอกว่าไอ้ฉายยังไม่ได้กินข้าวไอ้ฉายก็คือหมาแก่ตัวหนึ่งครับอยู่มาประมาณสิบกว่าปีแล้ว
ที่นอน
ตอนนี้ตามันก็บอดแล้วด้วยครับมองไม่ค่อยเห็นมันก็มาอยู่บ้านใหม่มันก็ลำบากนิดนึงครับแต่ไอ้ฉายมันก็ไม่เคยบ่นครับเพราะไอ้ฉายมันบ่นอะไรไม่ได้
เอาก็เอาแมวไว้นู่นเราเข้ามาทำไมล่ะตัวเองก็ไม่อยู่
อ่าเอาละครับเดี๋ยวผมไปให้ข้าวไอ้ฉายก่อนละกันครับ
ตัวเองอาบน้ำแต่งตัวแล้วมา
อันนี้ผมก็มาเล่าเรื่อง
มันไม่ได้ร้องเลยเห็นไหม
เรื่องแปลกๆให้ฟัง ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับอ่าลืมนิดนึงครับไม่ได้พูดมานาน ถ้าสนใจน้ำยารมดำต้องการรมดำจะรมดำเหล็กรมดำทองแดงรมดำทองเหลืองรมดำอลูมิเนียม ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับทางไลน์ทางเฟซหรือจะโทรมาก็ได้ครับใน Shopee Lazada ก็มีครับ ครับผมเออแล้วหลายท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมมันทำน้ำยารมดำได้เก่งจัง ก็อย่างนี้ครับผมก็อย่างที่บอกแหละครับ ผมอ่ะ มีเชื้อสาย ของคนที่เป็นช่างทางด้านงานชุบงานอะไรพวกนี้ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าถึงท่านนี้ให้ฟังครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไหนวัน